ทุกคนทราบไหมครับว่าทุกเดือนแรงงานผิดกฎหมายในพื้นที่ชายแดนจังหวัดตากเนี่ยต้องจ่ายส่วยเดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยห้าสิบ บาท ที่น่าสนใจครับคือร้านค้าชุมชน เป็นกลไกสำคัญของระบบการเก็บส่วยจากแรงงานในพื้นที่ แรงงานที่นั่นบอกครับว่าทุกเดือนเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่นำสมุดเล่มเล็กๆ ไปวางไว้ที่ร้านค้าในชุมชน ที่มีแรงงานผิดกฎหมายอาศัยอยู่ แรงงานเรียกสมุดเป็นภาษาเมียนมาครับว่าปะเลยกะ หรือแปลเป็นไทยว่าบัตรตำรวจ ทุกเดือนครับแรงงานจะต้องไปจ่ายเงินที่ร้านค้า เมื่อจ่ายแล้วนะครับ เจ้าของร้านจะเขียนชื่ออายุของแรงงาน หมายเลขโทรศัพท์ของร้านค้า และชื่อเดือนลงไปในสมุดครับ เพื่อเป็นหลักฐานว่าแรงงานคนนี้เนี่ยได้จ่ายเงินในเดือนนั้นครบแล้ว เอาไว้เป็นหลักฐานให้แรงงานแสดงกับเจ้าหน้าที่เวลาถูกเรียกตรวจ ส่วนใหญ่แรงงานจะเป็นคนซื้อบัตรมาพกไว้เองครับ แต่ก็มีบางคนนะครับที่นายจ้างหรือที่พวกเขาเรียกว่าพ่อเลี้ยงเนี่ยเป็นคนรวบรวมจัดหามาให้ คาดการณ์ว่าเงินหมุนเวียนจากระบบส่วยในพื้นที่ชายแดนจังหวัดตากเนี่ยนะครับ อาจสูงถึงหลัก สิบ ล้านบาทต่อเดือนครับ